สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ สี่จุดแปดแปด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ก็กลับขึ้นไปแตะแสนล้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทนั่นเอง โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ เคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะผันผวนกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเปิดตลาดมาในตอนช่วงแรกนั้น ดัชนีก็เป็นการเปิดกระโดดเลยนะครับ บวกขึ้นไปได้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ย แถวๆสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมีการย่อตัวกันลงมานะครับ ในตอนช่วง ปลายๆนะครับของ ครึ่งเช้านะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาในตอนช่วงภาคบ่ายนะครับ ก็คือดัชนีนั้นย่อตัวลงมาติดลบนั่นเองนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายๆก็จะมีแรงซื้อกลับกันเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ดันดัชนีให้กลับขึ้นมาปิดบวกได้นะครับ ใกล้ๆ ห้าจุดขึ้นมานั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดัชนีก็ครบเลยนะครับ มีทั้งแดนบวกนะครับ แล้วก็มีทั้งแดนลบด้วยนั่นเอง ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับ เสียเขียวสดใสกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของความคาดหวังนะครับ ที่ทางด้านของสภาคองเกรสสหรัฐนั้นจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าก็เพิ่งมีการเปิดเผย ถึงรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นตรงนี้นั่นเองนะครับ ว่าในแต่ละส่วนนั้นมีวงเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความคาดหวังนะครับ ที่เฟดเองนั้นน่าจะยังใช้นะครับมาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อเนื่องกันไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ เพราะก็ยังเห็นว่าเศรษฐกิจนั้นนะก็ยังคงมีความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของประเด็นความคืบหน้านะครับในการเจรจา Brexit นะครับที่ ก็เรียกได้ว่ามีการยกเลิกเส้นตายนะครับที่จะมีขึ้นในช่วงของสิ้นปีนี้ออกไปนะครับ แล้วก็การเจรจานั้นก็ ยังคงคืบหน้ากันไปอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้นะครับ ก็ มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย สิบห้า รายด้วยกัน แต่ว่าก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลย โดย หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย บ้านปู ซี พี โอ KBank แบม แล้วก็ พี ที ที จี ซี ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ เอ โอ ที บ้านปู ซี พี เอ็น InTouch ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ ซี พี โอ Delta ปตท Gulf แล้วก็ ซี พี เอฟ นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นทางด้านของ เอส ที จี ที นะฮะวันนี้บวกขึ้นมาได้ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นจะมีการ ขออนุมัตินะครับทางด้านของผู้ถือหุ้นนะครับในการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับก็เพื่อที่จะ เป็นการแตกพานั่นเองนะจากที่ พาอยู่ที่ หนึ่ง บาทก็มาแตกพาเหลือ ห้าสิบ สตางค์นะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้รับการอนุมัตินะฮะแล้วก็พาใหม่เนี่ยก็จะมีการเทรดกันนะครับในวันที่ สี่ มกราคมปีหน้านั่นเอง ส่วนงบไตรมาสที่สี่นะครับก็คาดว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ แรงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็จะโตอีก สาม เท่า year on year นั่นเองนะครับก็อุปสงค์นะครับความต้องการถุงมือยางนั้นยังเยอะอยู่ยังมีความต้องการสูงอยู่นะฮะแล้วก็อุปอุปทานเองนั้นก็ลดลงมาด้วยนะครับหลังจากที่โรงงานผลิตนะครับถุงมือยางนะครับก็คือบริษัท Top Glove นะของมาเลเซียนั้นก็มีการปิดโรงงานกันไปนะเพราะเจอเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับของ โควิด สิบเก้า ของคนงานนะแล้วก็มีคนงานที่เสียชีวิตกันไปด้วยนั่นเองนะครับก็เลย ไปกระทบนะต่อเรื่องของกำลังการผลิตของ Top Glove นั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็น ปัจจัยหนุนนะครับต่อราคาหุ้นของ เอส ที จี ที นั่นเองครับ อีกกลุ่มนึงเป็นทางของกลุ่มสื่อบันเทิงนะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี อี ซี นะครับบวกขึ้นมาถึง แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็คาดว่างบไตรมาสที่สี่นี้นะครับจะพลิกมามีกำไรได้นะครับ year on year นะฮะแล้วก็โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ Q on Q ด้วยนะครับก็หนุนจากรายได้นะครับค่าโฆษณาที่มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมานะครับแล้วก็ ทางด้านของตัวเรตติ้งละครนะครับก็ ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็เลยมีการขายนะช่วงของเวลาโฆษณาได้ ไปกันจนครบแล้วนะครับแล้วก็ ทางด้านของ ปีหน้านะครับปีหกสี่นั้นก็คาดว่าผลประกอบการนั้นจะ turnaround นะครับกลับมามีกำไรได้นั่นเอง ส่วนกลุ่มถัดมาเป็นทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับก็เป็นทางด้านของ Amana Leasing นะครับวันนี้ก็ยังคงปรับขึ้นแรงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับบวกขึ้นไปถึง สิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่างบไตรมาสสี่นั้นนะครับจะขึ้นทำนิวไฮได้นะฮะจากการเข้าสู่ช่วงของ ฤดูกาลนะครับแล้วก็มีความ ต้องการสินเชื่อเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามภาวะการบริโภคที่กลับมาดีขึ้นนั่นเอง ส่วนทางด้านของ อี ออน นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ หนุนจากเรื่องของความ คาดหมายนะครับว่าการ เติบโตนะครับของยอดใช้จ่ายพันบัตรนั้นก็น่าจะ ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับในช่วงของปลายปีที่มี ช่วงของการจับจ่ายใช้สอยจำนวนมากนั่นเอง ถัดมาเป็นทางด้านของกลุ่มขนส่งนะครับก็นำโดยทางด้านของการบินไทยนะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็มีข่าวว่าเตรียมนะที่จะเป็นสายการบินแรกนะครับที่ พร้อมจะขนส่งวัคซีนต้านโควิดนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นนกแอร์วันนี้ก็ขึ้นไปชนซีลิ่งเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีประเด็นข่าวอะไรที่ มีนัยสำคัญนะครับแล้วก็บริษัทเองก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรกันออกมาตรงนี้ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับก็คือ KBank บวกขึ้นมา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี บี แอล บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงซื้อกลับนะครับที่ มีมาในหุ้นกลุ่มธนาคารนั่นเองนะฮะอย่างหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าก็มีการพักตัวกันไปบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นเดลต้านะครับก็ยังคงลงต่อเนื่องนะครับวันนี้ติดลบไปอีก สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับขึ้นมาแรงนะก็ย่อมที่จะมีเรื่องของแรงขายนั้นออกมาบ้างนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เองทางของผู้บริหารนั้นก็มีการยืนยันนะครับว่าทางด้านของ ผู้ถือ ผู้ถือหุ้นใหญ่ในไต้หวันนั้นไม่ได้มีการ ไล่ซื้อหุ้นก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะทำการ เพิกถอนกิจการแต่อย่างใดนั่นเองครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับก็คือ บี จี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ปรับลงค่อนข้างแรงนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปรับขึ้นไปนะจากเรื่องของแรงเก็งกำไรงบไตรมาสสี่นะครับที่คาดว่าจะขึ้นทำ New High นั่นเองครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับก็คือตัว ซี พี ออล นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงขายทางกำไรออกมาเช่นกันนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็น มีการปรับขึ้นกันไปได้นะครับเพราะว่าแรงเก็งกำไรเรื่องของดีล เทสโก้นะที่ก็ บรรลุกันไปนะครับแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ